ถึงแล้วจ้าพี่น้อง แม่หนุ่มขออนุญาตรู้เห็นเป็นใจกับโจรนะคะ เป็นของลงรถก่อนจ้า เขาได้บ่น้อง
แบงค์ แบงค์ มื้อนี้ล็อกห้องสนิทเลย แบงค์ น้องแบงค์
เราจะมา
กุญแจห้องบ่มีเหรอ
บ่
เอาไปใส่
อาจจะบ่ฮู้
เอา
มันเปลี่ยนหลายขั้นหลาย
แบงค์ แบงค์ ล่าสุดบ่ให้โจรเข้าบ้านเลย ปีนเข้าไปได้ดิ
ข้างหลัง อาจจะบ่ได้ล็อก <coughs> เมื่อเรากินอันยังเกาะ กินสาโทจนเนาะ เลยหลับลึกติ
ล็อก
โอ้โห
แบงค์ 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 เปิดประตูให้แหน่ แบงค์ กุญแจบ้านได้ใส่หมดเดียว นั่นแหละ อยู่ใส่ สิบ่ให้โจรเข้าบ้านเลย บ่แม่นลักลอบเข้าเด้อ
นี่ค่ะ ผู้สมรู้ร่วมคิด
สมรู้ร่วมคิด
ถึงแล้วนะจ้าพี่น้อง พี่แบงค์มีอะไรทาน
เดี๋ยวผัด รอมาถึงบ้านผัดกะเพราให้
ปอไปอันนี้แล้วเหรอ ไปซื้อของมาแล้วเหรอ
ซื้อมาแล้วเมื่อวาน
ว้าว แม่นมแบงค์ สุดยอดเลยค่ะ แม่นมอาร์ตก็จะไปขนของลงรถนะคะ ขนของลงรถก่อน บรรยากาศดีมากเลยจ้า ตอนเช้าๆ ฝากกดติดตามเพจอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็ช่อง YouTube อาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยเด้อ เด้อพี่น้อง ไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ